สวัสดีครับผม aggkid toa วันนี้มากับ game Happy Wheel นะครับ วันนี้จะมาเล่นนะ นี่คือคลิปแรกที่ผมเคยอัดนะ Jet Boy X Team เราจะมาลองเล่นกันเลยนะ กด Space Bar คือ Start และบิน Up คือ Forward แปลว่าหันหน้าหันหลังนะ Down คือหันหลังมั้งจำไม่ได้แล้ว ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะ Shift แปลว่า อะไร ช่างมันเถอะนะ ตอนนี้เราก็เริ่มกันเลยนะ พุ่งมาอย่างพุ่งไปสู่อวกาศนะอุ้ย
เห็นไหมไม่ฟรีเห็นป่ะ
อบลงไปนอนกับพื้นแล้วครับ
ท้าได้แต่ไม่ตี
โอ้โหยนี่อยากเล่นบ้าอะไรไปเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่นะ ชึบ อ๋อทำไมเป็นอย่างนี้อะครับ ไม่ค่อยทำไมอะ จึ๊บ เปลี่ยน อ๋อ ผ่านไม่ได้แล้ว วิ่งแบบความเร็วแสงตกครับ ไหนอะ ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยแน่ใจนะเราต้องมาลองกันอีกรอบนะ บ้าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ย เบรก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 เดี๋ยวหล่นเบรกเบรกก่อน
กรรมการเริ่มมองน้ำเงินแล้ว
เบรกก่อน มองไม่เห็นกล้องเลยโอ้ย จึ๊บ โอ้โอ้ยเกิดอะไรขึ้นตกจนได้ มันมีอาถรรพ์อะไรเวลาถ่ายมาต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไม่ค่อยแน่ใจ
เห็นไหมศอกซ้ายไล่ลง
แต่ก็ช่างมันเถอะนะ ตอนนี้ก็เร่ง speed ขั้นสุดยอดเลยเหมือนกัน
ชกให้สมศักดิ์ศรี
แล้วก็เบรกกันนะ
ธนวัฒน์วงศาสารด้วยโอ้โหคนนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
จะเบรกเบรกเบรก โอ้โห ไหนเหลือแต่หัวใจดวงเดียว
กรรมการมองอยู่
พลาดจนได้ เอาอีกรอบกันนะครับ ชึบ เร่งความเร็วสูงสุด
ก็ต่อยก็ต่อยแล้วเขาไม่โดนจังหวะตีเข่าก็ไม่ตี
อีกรอบนะ
มองปั๊บก็รู้แล้วไอ้นี่ล้มมวยแล้วมายกหนึ่งยกสองยกสามดีหมดเลยพอยกสี่ไม่ทำแล้วยกห้าเริ่มไม่ทำใหญ่เลย
โอ้โอ๊ย เบรกกันเบรกกัน เฮ้ยทำไมท่าทางมันเดินแปลกๆอ่ะ โอ๊ย
แก้กลับไปต่อยก็โอ้โห
โอ๊ยติดติดติดเอ้ย อย่ามาบังกล้องส
เล่นกลายิไปเล่นเล่นธนวัฒน์วงศาสาร
อัพจุ๊บ
มวยดีมาตลอดเลยไม่ทำแล้ว
ฮะ มันหนีไปไหนอะ เฮ้ย มึงตัวไหนอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย จะอุ๊บจะต้องเร่ง speed ขั้นสูงสุด แล้วเราก็เร่ง speed กันได้นะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เลือดกระเด็นเลย มีรู้สึกจะมียักษ์ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้านะ ให้เราถอยหลังไปหนึ่งก้าวมันก็ไม่รู้ผม
เอาอะไรพ่อจะเอาอะไร
จะสู้สไตล์มันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมพุ่งถอยหลัง เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา ไม่เอา
ไปทำอะไร โอ้โห
อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมก็เด้งถอยหลังมานี่เลย เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ไม่อยากจบอย่างนี้ไม่เอา โอ้โอ้ไปแล้วผม รู้สึกจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคนั้น จบอย่างน่าอนาถมากเลยนะเราเปลี่ยนด่านกันนะครับ รู้สึกด่านนั้นคงไม่น่าจะรอดนะ Head Shotter นะ ผมลืมปิดเสียงอ่ะเดี๋ยวขอเปิดเสียงมันนึงนะ ผมเปิดเสียงนะเราก็จะเดินแล้วเขาก็ยิง headshot นะ ผมรู้ว่ามันต้องออกมานะผมก็เลยยิง รอไว้กันนะ จุ๊บ จีจีจีน วัด เลือดไข่โอ้โหกระเด็น พุ่งมาก็ยิงเนี่ย
ไปแล้ว
headshot นะ
อะไร มาใคร
เราก็เดินต่อไปเรื่อยตุ๊บ
หน้ารถแล้ว
headshot นะ
หลายรอบแล้ว
ตอนนี้เราก็เหลือกระสุนอยู่11 นัดนะ
โอ้ยยังไม่
หวังอุ๊ย
2 ชั่วโมง
โอ้พลาดนะ
ตีอะไร
ตกใจไปคิดไปเองนะ
โอเค
มันมีอะไรแปลกๆอ่ะทำไมไม้แปลกๆอ่ะ เรียบร้อยนะ
ผมไปรับป้ายเขาบอกมันไม่
โอ้โหท่าตายโคตรโหดเลยบินไปติดอยู่บนนั้นนะ
ไปไหน
ไม่
จะนั่ง
อุ๊ย
หรือจะอะไร
ไม่มีทาง
จะทำอะไร อ๋อแน่นะ
มวยอีกรอบ เราขอผมว่าออกไปเลยไม่เอา จะออกอะ ไม่ใช่อะ เราเปลี่ยนเป็นด่าน West for Cent Cap ผมก็ต้องเล่นตัวโปรดของผมอยู่แล้ว คุณพ่อคุณพ่อไหนคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อ คุณพ่อคุณลูกเนี่ย นี่ฟอร์เซนอุ๊ยระเบิด ลูก ลูกหายไปไหนอ่ะ ลูกเกิดอะไรขึ้นกับลูก ทำไมแค่อ่ะโอ้ยโอ้ยพ่อ เฮ้ยขับจักรยานไงวะเฮ้ยโอ้โหขับโคตรเท่เลยวะ
ฮะ ใครนะ
อืม
คุณเฟซเคย
โอ้ <laughs> ไม่น่ารอดนะอยู่จะท่าทาง แล้วก็มาต่อนะ จุ๊บเราจะไม่เล่นท่าตลกตลกไปนะเราขอผ่านให้มันแบบเป็นกิจกะลักษณะเอ้ยลักษณะเนี่ย โอ้เจ้าโอ้ยขอบคุณนะเพื่อนโอ้ยหัว หมวกไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ขึ้นลิฟต์นะ จึ๊บ อุ้ยลูกขอบคุณลูกโอ้ย โอ้ ลูก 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 ลูกไม่เป็นไรอ่ะ ส่วนพ่อไม่รู้ตายยังไง ลูกพ่อหน้าทางจะตายนะนี่ผมเล่นมายังไม่จบสักด่านเลยเนี่ยโอ้ย ผมต้องเล่นจบสักด่านก่อนวันนี้จะไปนะเออจะเอ้ยหมวกฉัน หมวกไปก่อน ไม่เอาแบบเอ้ยโอ๊ย ไม่โอ้โห โอ้โหไม่นะครับทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ด่านนี้ผมขออีกรอบนึงนะจุ๊บ เฮ้ยหน้าไปแล้วหน้าไปแล้ว เอ้ยจะโอ้โหเอ้ยโอ้โหเองเทพ เฮ้ยโอ้ย เอ้ยทำไมลูก เราจะไปดูลูกกันนะลูกและลูกเราก็ตกไปในนั้น ส่วนพ่อก็โดนบทขยี้นะลูกไอ้ฟอร์เซนกูเกลียดฟอร์เซนนะ ไม่เอาด่านพวกนี้ไม่ปกเด็กคอม ด่านในตำนานอยู่ไหนโปเกมอนเนี่ยโปเกมอน แล้วก็ต้องเป็นพ่อลูกเหมือนเดิมนะพ่อลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อ ลูก ฉันเลือกนายเอ้ยกูไม่ใช่โปเกมอนกูไม่ใช่โปเกมอนทางเคชิ
ไม่
จุ๊บ เฮ้ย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 ไม่โอ้โหเกือบ โอ้โหโดนนนได้อาจจะลูกเฮ้ยลูกรอดได้ไงอ่ะพ่อตายอ่ะ ฉันเลือกนายนายพ่องฟลุปจุ๊บเบรกเบรกเบรกยกล้อยกล้อ เฮ้ยเฮ้ยลงอย่างนี้มาไม่จบไหม ลูก ลูกเฝ้าไว้นะ เดี๋ยวพ่อกลับมา เฮ้ยจุ๊บ ผมไม่เป็นไรนะแต่ลูกผมยังอยู่ดีเป็นสุขไหมดูกันนะ ลูกก็ยังอยู่ เอาล่ะ เฮ้ย ขอไปก่อน ยังรอดครับ ครับ แล้วผมขอจบ ครับ
กินทั้งวัน กินซะ ขอแล้วต้องกินนะมึง ไม่กินแป้งหัวเลยรู้ไหม เนี่ย มาเดินหนีเลยมา
ผมกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำผมยังมีชีวิตรอดอยู่นะ ผมจะรอดอย่างแบบนรกนะ แต่ผมก็จะจบคลิปนี้นะ แต่ขอให้ผมมีชีวิตรอดกันนะ ไม่เอานะ ไม่เอา ผมจะไม่รอดอยู่แล้ว ขอให้มันจบก่อน ไม่ อย่าเพิ่งตายเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ แกต้องเข้าเส้นชัย นี่รอดมาได้ไงผมยังไม่รู้เนี่ย แล้วขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับกับผม และถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรืออยากให้ผมทำต่อก็ Subscribe นะ ถ้าเกิดไลค์นี้ครบ10ไลค์ผมจะทำคลิปต่อนะครับ ขอบคุณครับ